ให้ผมนี่คือรายการ hao card Channel เป็น Toy Haul ที่ gundam base thailand มัน toy hunt ไม่ toy haul toy hunt เลยอะ ก็ดูโซนของภาคแรก ผมว่าของค่อนข้างตัวตัวหลักๆอะครบนะ ครบแล้วเนี่ย มาขยับมาซีรีส์นี้นี่กันดั้ม กันดั้มนี้ อ่า กองใหญ่เบ้อเร่อเลย อันนี้มันโรเซต้ากันดั้มนะเพราะว่ามันมีตัวเนี้ย อันนี้ภาคยูนิคอร์น ยูนิคอร์นนี่ภาคที่ผมเลยนะ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอาวุธอะ มาภาค Build Fighter ผมอยากได้ Build Try Burning Gundam ซึ่ง ไอ้ก็ตัวนี้อยากได้มาก แต่มีอยู่แค่นี้ แล้วก็ปนของกันดั้ม ยู ซี Unicorn มา ผมไม่เห็นตัว อะไรนะ อีตัวหนึ่งอะไอ้นะ ตัวครับ ไอ้ Try Burning อะผมเห็นมันรีอยู่ใช่หรอแต่ไม่รู้มันหายากมั้ง ผมมาเจอภาพ Build Driver Build Driver เอท Ever ซึ่ง Ever Rewrite มีประมาณนี้ ภาค World Hero กับไอ้สามก๊กเซโกคุ แล้วก็สามก๊กอะมี แฮหัวตุ้น ซุนเกียน กำเหลง อันนี้ตัวละกัน อันนี้เตียวเลี้ยวอันนี้ อันนี้อะไรนะ ซิหลง แล้วก็มีเตียวอุ๋ยมีโจโฉอุ้ยโจโฉตอนนี้จะเอา มีลิปโป้มี ซุนเกียนมีโวฮีโร่มีสุมาอี้ มีเตียวมีอะไรนะอันนี้จะเป็นตัวของ เออแฮหัวเอียน ก็ประมาณนี้โวฮีโร่มีประมาณนี้ มาฝั่งนี้ผมว่าของน่าจะเด่น ผมเจอหนึ่งตัวคือตัวนี้ ผมหาของเล่มๆอยู่ อยากได้จิมอยากได้จิมตัวเนี้ย โอ้เนี่ยเห็นไหมของคุณเห็นแล้วเนี่ยนี่คือซ้อมหมดเลยเนี่ยเนี่ยเขาเนี่ย ซอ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  ซอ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  หมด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  เออข้างหลังนี่ซีรีส์ซีรีส์นี่ อาซีด แต่ได้ตัวหลังสุดแล้วตัวหลังอะไอของตัวนี้พอแล้วเดียว แล้วก็ แล้วก็ซีแล้วก็ หลายตัวอันนี้ก็เอา แต่อันนี้รุ่นเก่าเนี่ยดูปีกแล้วน่าจะรุ่นเก่าอ่ะไม่ใช่รุ่นใหม่ เออันนี้ก็รุ่นเก่านะ อันนี้ก็รุ่นซีดรุ่นเก่า อันนี้ก็ซีดรุ่นเก่านะ อันนี้รุ่นใหม่ละรุ่นใหม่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  มีกันดั้มวิงผสมกับซีดแล้วก็ผสมกับก็อดกันดั้มอยู่ตรงนี้ อ่าดูดูดูนะดูนะซอซอ ผมหวังว่าเจอดีๆนะในดับเบิลโอ มีซออยู่สามตัวซึ่งผมไม่เป็นโอเปอร์ซี เดี๋ยวนะ มึงบอกว่าหมดแล้วอันนี้คืออะไร แปดร้อยบาท เอ๊ะประมาณนี้ ภาคออริภาคต่าง ภาคเสริมเนี่ยประมาณนี้ นี่ปู่อ่า ไอ้เนี้ยมันมีแต่เพเนโลเป้แต่ เอ็ก ไอ กันดั้มไม่มีซึ่งแต่ผมก็ซีเรียสผมหา เอ็ก ไอ ได้อยู่ อันนี้มีนี่รุ่นภาคซีฟรีดอม โคตรสวย แล้วก็โวฮีโร่ซึ่ง ไม่ค่อยต่างจากตรงโซนแรกอะอ่ะมาอยู่นี้ ผมจะเอา อี จี อยู่เออแต่ผมไม่รู้ซื้อที่นี่ดีเปล่า ห้าร้อยห้าสิบ มีซักก๊อก ไมตี้ อ่าประมาณนี้ อันนี้ปู่แล้วผมโคตรสวย ด้านนี้คือด้านโชว์ของกันดั้มแต่ละภาคนะ ซึ่งผมบอกเลยว่า อ่า มันจะไล่อย่างนี้ อ่า ไล่จากกันดั้มโผเซต้า ดับเบิลเซต้า กันดั้มวี กันดั้มเอ็ก กันดั้มไอเทิร์นเทิร์นเอ อันนี้ไม่ให้ อันนี้ไม่ได้ไล่ละ อันเนี้ยไม่ได้ไล่แน่ๆมามันจะมีตรงนี้นี่ ซีรีส์นอกกระแสนอกเวลานี่มีนี้ อันนี้ก็อันนี้ มาก็หลายๆตัวเนี่ย อันนี้ฟรีดอม ก็จะซื้ออยู่ อันนี้ แล้วก็ซีรีส์เอท ซีรีส์มิวมอเตอร์เวิร์ด มิวไดเวอร์ ไฟเตอร์ไทกับมิวไฟเตอร์ ยูนิคอร์น อันนี้ของ limited นะ ซึ่ง ผมบอกเลยนะ มันน่าจะหลายตัว นี่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ อันนี้เป็น เอ็ม จี นะ ซึ่งผมไม่เอาอะไร หน้ากล่องนี้น่าโดน กล่องนี้ วิงกันดั้ม นี่ประมาณนี้ นี่ตรงนี้ไง นี่เขาไล่มา อันนี้ อันนี้เป็นการทำสีของแต่ละ อ่า นี่ประมาณนี้นี่ งานโมต่างๆ โครงปู่แปด โอ้โห มัน มันอลังการมากเลย การทำสีทอง ไอ้การทำสี โอเค โอเค ก็ขอแค่นี้นะผมในการทำรีวิวนี้ก็ ไอยูนิคอร์นตัวนี้ ผมว่าเลยกับยูนิคอร์นตัวเดียวกับตัว อะไรนะ เออเอาเนี่ย ผมว่าตัวเดียวกับตัวที่ทำ Full Armor แต่ว่าเอามา ให้แค่พวกเนี้ย แต่ว่ายังพอประกอบเป็น Full Armor ได้ ผมว่าอย่างนี้ น่าจะใช่ เนี่ย ข้างล่างอ่ะ ไอตัวสามเนี้ยก็โอเค นั่นเนี่ย ของเยอะ เยอะมาก โอเค เดี๋ยวแค่นี้ผมเจอกันคลิปหน้า ก็คลิปหน้าคงเป็น ผมว่าผมจะตรงไหนทันอีกก็ค่อยว่ากันอีกทีผมเจอกันคลิปหน้าผมไม่มีผมไม่บาย